อ่าสำหรับในตอนนี้นะครับ เรา มีตัว Air Cooler นะครับ ซี พี ยู Air Cooler Heat Sink นะ ก็คือระบบระบายความร้อนของ computer นะครับ เป็น Heat Sink นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ID Cooling นะ ยี่ห้อ ID Cooling นะ รุ่น SE สองสองสี่ XT นะครับผม SE สองสี่ XT นะ ในกล่องก็เป็นกล่องอธรรมดาเนาะ ตัวนี้ รู้สึกว่าหนักสักประมาณ สามร้อย กรัมนะครับผม ด้านด้านบนกล่องนะก็เขียนไว้ว่ากรุณาเก็บบาร์โค้ดไว้เพื่อสะดวกในการขอเคลมนะ ก็น่าจะต้องเก็บสติกเกอร์ตัวนี้ไว้นะฮะ แล้วก็เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็น ลักษณะกล่องแบบ กระดาษนะหนาๆนะหนาๆนะครับ มีอะไรบ้างในกล่องนะ เดี๋ยวเราเปิดมาดูนะหนึ่งนะ มีซิลิก้าเจลนะ กล่องสารกันชื้นนะ มีซองสารกันชื้นหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็มีตัว installation guide นะครับสำหรับแนะนำวิธีการติดตั้งนะฮะ เป็นแผ่นพับแบบนี้นะครับ แนะนำรายละเอียดนะ วิธีการนะฮะยาวๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามัน เป็นภาษาอังกฤษก็จริง แต่ว่ามันมีรูปนะ อธิบายเป็นรูปภาพนะครับ อ่าในนี้ไม่รู้กล่องอะไรนะ เราดูก่อนนะ แล้วก็มีแผ่น โฟมนะฮะบางๆมาอีกหนึ่งแผ่นนะครับ มีตัวพัดลมนะครับผม พัดลมตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมขนาด อ่า น่าจะ สิบสอง เซนนะครับผม พัดลม สิบสอง เซนนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราวัดดูนะฮะว่าเท่าไหร่นะครับผม พัดลม สิบสอง เซนนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ID Cooling นะ กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ ศูนย์จุดสอง แอมแปร์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า นี้ก็คือพระเอกของเรานะที่อยู่ภายในกล่องนะครับ ก็คือตัว heatsink นะครับ นี่ heatsink ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะฟินแบบ ก้างปลานะก้างปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะนี่นะเป็นแบบคลื่น เล็กๆเป็นหยักนะเพื่อเพิ่มพื้นที่นั่นเองนะเพิ่มพื้นที่ในการระบายความร้อนนะครับ เพิ่มพื้นที่หน้าสัมผัสระหว่างอากาศกับโลหะนะครับ แล้วก็มี จำนวน heatpipe นะครับจำนวนสี่เส้นสองฝั่งนะก็คือเท่ากับมีอยู่ แปดเส้นนะครับถ้านับเป็นสองฝั่งนะแต่ว่ามันคือสี่เส้นในแนว ในแนวนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสัมผัสนะครับผมหน้าสัมผัสแบบ heatpipe ทองแดงนะฝังอยู่ในเนื้ออลูมิเนียมแล้วก็ขัดเรียบนะครับผมคล้ายๆกับเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำน่าจะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับเป็นแผ่นพลาสติกแข็งสีดำนะเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามแล้วก็สแกน สกรีนตัว โลโก้ของผู้ผลิตนะครับความหนานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบนะครับห้าสิบมิลลิเมตรพอดีนะครับหรือว่าห้าเซนติเมตรนะฮะความสูงนะครับจากพื้นเลยนะครับวัดขึ้นมาก็อยู่ที่ ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลนะครับวัดจากพื้นถึงจุดจุดบนนี้นะฮะจุดของตุ่มนี้นะครับ อ่าก็รองรับทุกซ็อกเก็ตนะครับผมรองรับทุกซ็อกเก็ตนะครับ ด้านในกล่องนะครับตัวนี้มาเปิดดูกันว่ามันมีอะไรนะครับ อ่า อันนี้ผมใส่กล่องไว้ก็แล้วกันนะ ในกล่องนี้จะมีเป็นยางนะแล้วก็มีจำพวก thumb screw นะแล้วก็สกรูนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตต่างๆนะมี black socket นะ แล้วก็มีซิลิโคนมาด้วยนะครับนี่ครับมีซิลิโคนแต่ว่าตัวนี้เราไม่แน่ใจว่ามันมีประสิทธิภาพการนำความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม อ่าแล้วก็มีตัวล็อกพัดลมนะเหล็กล็อกพัดลมนะมีตัว น็อตสกรูนะครับแล้วก็มีขา นะครับสำหรับล็อกเจ้าตัว heatsink นะติดกับเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับกับตัว heatsink นะครับ ID Cooling SE สอง สอง สี่ XT นะครับ